ขนาดเนี้ย อืม รอไว้ทีหลังเลยใช่ไหมปิดท้ายเลย เป็นทีม พยาบาลนะครับที่มาเข้าเวร standby นะครับดูแลหากเกิด หากมีใครหากทีมปฏิบัติการใครได้รับอันตรายนะครับ ทีมเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะทีมพยาบาลของร่วมกตัญญูก็จะทำการเข้า ช่วยเหลือทันทีนะครับ เมื่อช่วงค่ำก็มี ทีมตัดเหล็กนะครับได้รับบาดเจ็บ ทีมกู้ชีพของร่วมกตัญญูก็เข้าให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลทันทีนะครับ อีกแป๊บหนึ่งจะเปลี่ยนวันอีกแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีก็จะ เข้าสู่วันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่ม ห้าทุ่มห้าสิบนาทีแล้วนะครับ คืนวันพฤหัสบดีที่แปด โอ้โห อึดน่าดูเลยนะครับที่ ยักษ์ฟ้าเบอร์สามสิบเก้าครับ ตั้งแต่เย็นนะครับจนถึงตอนนี้ เข้าสู่วันใหม่ของ เดือนพฤษภาคมแล้ว วันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดครับทุกคน ยังปฏิบัติการอยู่ที่โซน ระหว่างกลางของ A กับ B นะ A ต่อ B ครับ แล้วก็ต่อเนื่องเลยก็คือนะครับพี่ยักษ์เหลืองเบอร์สี่สิบสองก็เช่นกันครับ เจ้าหน้าที่ก็ช่วย เอาเชือกกั้นหรือ police line นะครับไปกันเอาไว้นะครับหลังจากที่เปิดพื้นที่ใหม่นะจุดใหม่ของชั้นใต้ดินเนี่ย ก็เดี๋ยว รอให้วันพรุ่งนี้นะให้เจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐาน ทีมเก็บหลักฐานเนี่ยมา มาตรวจนะครับจะได้เก็บหลักฐานจริงๆจากจุดเกิดเหตุนะครับ ก็จะได้เก็บหลักฐาน ในจุดเกิดเหตุอันนี้น่าจะเป็นปล่องลิฟต์หรือผนังลิฟต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปล่องลิฟต์หรือผนังลิฟต์ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครก็ใช้ เชือกกั้นหรือ police line นะครับอ่ะกันเอาไว้ก่อน เพื่อ รอส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามา ร่วมตรวจสอบในวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับ ทุกประตูก่อนรถจะออกไปเนี่ยจะมีทีม พี่ๆจากนะครับ กรุงเทพมหานครนะ ก็จะขึ้นไปตรวจสอบความเรียบร้อยมัดเหล็กนะตรวจสอบดินตรวจสอบอะไรเพื่อ ไม่ให้ออกไปล่วงไปหล่นนะครับบริเวณข้างนอก นะครับทุกคันเลยก่อนที่จะออกไปนะครับจะมีทีมพี่ๆเหล่านี้ครับ คอยดูแลความเรียบร้อยของทั้งสองประตูนะครับ ทั้งประตูฝั่งทิศตะวันออกตรงนี้แล้วก็ประตูด้านหลังฝั่งทิศตะวันตกด้วยนะครับ นะครับก็เป็นทีม ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ของ รถบรรทุกก่อนออกไปจากไซต์ตรงนี้นะครับก่อนออกไปจากที่นี่